เอาชี้เป้าให้ลุงน้องนะครับผมเมื่อกี้อุ๊ยจับชี้เป้าให้นะครับผม เอารอดูชมรอชม <laughs> เอารอดู ไรอ้อยเนาะ ฮะ เฮ้ยเย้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  <laughs> โอ้ยชี้เป้าให้นะครับผมเป็นไงล่ะ <laughs> สุดยอดเลย ดูว่าพี่น้องตัวตัวหนึ่ง โอ้ นี่ครับมันมันต้องหวานแล้วต้องงมหา งมหาสาวไม่ติดหรอก <laughs> นี่ครับปลาที่นี่ต้องงมหาอย่างเดียวนะครับผม ยอด นี่ครับผม รอละ นี่ครับ อ่านะครับผม หว่านแหบ้านสกอร์นะครับน้องสกอร์กราวนะครับผมปลานิลมีแต่เบ้งๆเลยนะบัตรหนึ่งร้อยกับห้าสิบบาทนะครับผม